ผู้ชมคะยังอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้มีการเปิดอบรมนะคะ การขับเคลื่อนการป้องกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการจิต ทางจิตนะคะ จากการเสพสารเสพติดค่ะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์สัมมนาแล้วก็จัดนิทรรศการบึงบรเพชรอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เป็นประธานเปิดการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพทีม 5 กัลยาณมิตรในการติดตาม ดูแลให้ความช่วยเหลือ ผู้ป่วยจากการใช้สารเสพติด และผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในรูปแบบก้าวเลี้ยวโมเดล โดยมีนายแพทย์จักราวุธจุธาสงฆ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยปลัดจังหวัดนครสวรรค์ในอำเภอเมืองนครสวรรค์กำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสาธารณสุขรวมไปถึงญาตินะคะ เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยในการอบรมครับก็มีการบรรยายนะครับกระบวนการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด การมอบหมายภารกิจ การปฏิบัติหน้าที่ของทีม 5 กัลยาณมิตร และการถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์การขับเคลื่อนงานต่างๆกำหนดให้โครงการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวชนะครับในรูปแบบก้าวเลี้ยวโมเดล และการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด โดยใช้ชุมชนมีส่วนร่วมรูปแบบนครสวรรค์โมเดล ซึ่งเป็นโครงการ flagship ที่ให้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอนะครับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการสำรวจ Re-X-ray ครับประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์กำหนดพื้นที่ทั้ง 15 อำเภอ เพื่อให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุข ญาติและก็ขวัญใจ ซึ่งถือเป็นนกลไกสำคัญนะครับที่มีบทบาทในแล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชในรูปแบบก้าวเลี้ยวโมเดล และการบำบัดในรูปแบบนครสวรรค์โมเดล เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวชและผู้เสพผู้ติดยาเสพติด ให้ได้รับการดูแลเอาใจใส่ถึงบริการภาครัฐนะครับ ก็มีการดูแลช่วยเหลือตามความจำเป็นและเหมาะสม จนหายจากการป่วยจิตเวชเลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมถึงการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขครับ ก็เป็นการคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และคืนคนดีสู่สังคมต่อไปครับ